มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ไมค์ ภิรมย์พรกับชีวิตชาวสวน ลุยซ่อมท่อและปลูกพืช จนแฟนๆทึ่ง ไมค์ ภิรมย์พรลงรูปชีวิตชาวสวน ที่ผ่านมาแฟนๆที่ติดตามไมค์ ภิรมย์พร พรภิรมย์ พินทปกัง จะทราบกันดีว่านอกจากผลงานเพลงแล้ว เขาก็เป็นศิลปินที่มีบทบาทชีวิตในการเป็นเกษตรกร ในบริเวณที่ดินของตัวเอง ซึ่งหลายๆ ครั้งเขาก็โพสต์ภาพและคลิปมุมชีวิตด้านนี้ของตัวเองให้แฟนๆชม นอกจากการปลูกพืชชนิดต่างๆแล้ว ไมค์ ภิรมย์พรเองก็ได้เผยภาพชีวิตของเขาในบทบาท เกษตรกรที่ลงมือซ่อมท่อและสิ่งต่างๆในสวนเอง ซึ่งเขาได้ลงภาพพร้อมแคปชั่นว่า อยู่บ้านหยุดเพื่อชาติ บางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องทำเองบ้าง ท่อน้ำก็ลองซ่อมเอง ไม่ต้องตามช่าง ทั้งประหยัด ทั้งปลอดภัยครับ จนแฟนๆหลายคนทึ่ง สำหรับปีที่ผ่านมา ไมค์ ภิรมย์พรเป็นศิลปินที่มีงานต่อเนื่องทั้งการถ่ายละครเรื่องสูตรรักแซ่บอีหลี และมีผลงานเพลงเทปม้วนนั้น และดั่งดวงตะเวน ซึ่งเราต้องมาติดตามว่าเร็วๆนี้ ไมค์จะมีอะไรมาให้เราได้ติดตามบ้างครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ